สุสานกลางป่าเฮี้ยนฝังพระธุดงค์และชาวกะเหรี่ยง เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดหนองคาย เมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณเอกอาศัยอยู่ในจังหวัดหนองคาย ครอบครัวของคุณเอกค่อนข้างยากจน เมื่อจบประถมหก คุณพ่อจึงพาคุณเอกไปฝากวัด บวชเรียนเป็นเณร รับใช้หลวงลุงที่เป็นเจ้าอาวาส หลวงลุงท่านก็สอนสรรพวิชาต่างๆให้คุณเอก และจะมีการออกธุดงค์กรรมฐานประจำปี เพื่อปลีกวิเวกจากทางโลก ตอนนั้นคุณเอกเพิ่งจะอายุแค่สิบหกปี ก็ได้ออกเดินธุดงค์ไปกับหลวงลุง และพระอีกสามรูป หลวงลุงท่านจะเดินขึ้นไปในป่าทางภาคเหนือ พระอีกสามรูปรวมทั้งคุณเอกก็เดินตามหลวงลุงไปเรื่อยๆ ผ่านป่าทึบป่าโปร่งมากมาย จนเข้าสู่ป่าแห่งหนึ่ง เลยแถบอีสานเหนือขึ้นไปไม่ไกล ลักษณะเป็นป่าดิบ ต้นไม้ในป่าแห่งนี้ส่วนมากจะมีลำต้นสูงใหญ่หลายคนโอบ ขึ้นเบียดเสียดบดบังแสงพระอาทิตย์จนดูมืดครึ้ม เวลาประมาณสี่โมงเย็น หลวงลุงท่านบอกให้หยุดแล้วปักกลดกันที่บริเวณแห่งนี้ คุณเอกออกไปหาฟืนก่อกองไฟ ชงน้ำชาถวายพระทั้งสามรูป แล้วก็ไปส่งน้ำทำวัดเย็น เมื่อทำวัดเย็นเสร็จ มีคนหาของป่า เดินตัดผ่านป่าเข้ามากราบหลวงลุงสามครั้งแล้วบอกว่า นิมนต์ให้ไปอยู่ในหมู่บ้านเถอะ อีกสิบสองกิโล อย่าอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะช่วงนี้หลังจากหกโมงเย็นแล้ว แม้แต่ยุงก็ไม่กล้าผ่าน หลวงลุงท่านก็บอกว่า ไม่เป็นไร เรามาพร้อมกับพุทธคุณและพระรัตนตรัย เรามาเพื่อปลีกวิเวก เป็นตายยังไงก็ขออยู่ตรงนี้ ชาวบ้านคนนั้นก็ก้มลงกราบ แล้วเดินหายเข้าไปในป่า จนเวลาประมาณหนึ่งทุ่ม เมื่อหมดแสงพระอาทิตย์ ความมืดเริ่มกลืนกินป่าแห่งนี้ ทำให้รอบๆตัวดูพร่ามัว เหมือนมีหมอกบางๆ ลอยอ้อยอิงอยู่ทั่วบริเวณ อากาศเริ่มเย็นลง จนทำให้ตุ่มหนาวบนแขนของคุณเอกผุดขึ้นเป็นเม็ด ป่าทั้งป่าเงียบสงัดจนน่าวังเวง คุณเอกจึงเริ่มก่อกองไฟทันที เพื่อให้แสงไฟช่วยขับไล่ความมืดที่ปกคลุมอยู่รอบๆตัว และเพื่อกันอันตรายจากสัตว์ป่า หลวงปู่ท่านก็ให้พระทั้งสามรูปและคุณเอกนั่งเข้ากรรมฐาน คุณเอกปักกลดนั่งกรรมฐานอยู่ด้านหลังของหลวงพ่อ จนเวลาผ่านไปประมาณสามชั่วโมง เหน็บชาเริ่มกัดกินแขนขาของคุณเอก จนต้องขยับตัวเล็กน้อยเพื่อไล่เหน็บชา สักพักใหญ่ๆ ในขณะที่คุณเอกกำลังนั่งหลับตาอยู่ รู้สึกว่า มีลมกระโชกแรงไปทั้งป่า เหมือนจะมีพายุเข้า ทำให้กลดโยกไปมาจนเหมือนจะขาดไปทุกที เสียงต้นไม้ด้านหลังที่อยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตรลั่นเอียดอาร์ต ปานจะล้มครืนลงมาใส่ ฝุ่นดินใบไม้ปลิวว่อนอยู่รอบๆตัว เหมือนพยายามจะมุดเข้ามาในกลดให้ได้ คุณเอกมองไปรอบๆตัวอย่างตื่นตระหนก แต่ก็ต้องรู้สึกตกใจ เพราะต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไปรอบๆตัวกลับนิ่งสนิทไม่ไหวติง ไม่มีแม้แต่เศษใบไม้ที่ปลิวกระจายตามลม เหมือนกับว่าพายุได้โหมกระหน่ำอยู่แค่บริเวณที่ปักกลดกันอยู่ ในระหว่างที่คุณเอกกำลังตื่นกลัวต่อเหตุการณ์ที่พบ หลวงพ่อท่านก็เอ่ยขึ้นมาว่า ผู้ที่ไม่ได้รับเชิญกำลังจะมาตั้งสติไว้ ถึงแม้ว่าหลวงพ่อท่านจะบอกให้ตั้งสติ แต่เนื่องจากเหตุการณ์รอบๆตัวมันทำให้คุณเอกผวา จนสติแตกไปก่อนหน้านี้แล้ว เหงื่อไหลย้อยลงที่ปลายคาง หยดใส่อุ้งมือของคุณเอกที่กำลังผสานกันอยู่บนหน้าตัก ทั้งๆที่บรรยากาศในป่าเย็นเยือก แต่เหงื่อการกลับผุดออกมาอย่างไม่หยุดหย่อน คุณเอกพยายามรวบรวมสติ สงบใจให้กลับไปเป็นปกติ นั่งจ้องกองไฟที่ถูกลมพัดจนเศษไฟเม็ดเล็กๆสีแดงๆฟุ้งกระจายเหมือนกับดอกไม้ไฟ ในขณะนั้นเอง คุณเอกได้ยินเสียงคล้ายกับลูกแตงโมตกกระแทกดังโพละ คุณเอกซึ่งกำลังอยู่ในอาการผวา สะดุ้งจนตัวสั่น รีบหันไปจ้องที่ต้นเสียง สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าคือ คนที่มีแค่ครึ่งลำตัวส่วนบนนั่งสยะยิ้มอยู่หน้ากองไฟ คุณเอกตกตะลึงกับภาพที่เห็น เกร็งลำตัวโดยอัตโนมัติ จนรู้สึกเจ็บที่ท้องน้อย ความกลัวแล่นฉิวไปทั่วร่างกาย สิ่งนั้นค่อยๆหักนิ้วของตัวเอง โยนเข้าไปในกองไฟ หัวเราะ เหมือนกับคนที่มีความสุขมาก พอหักนิ้วมือซ้ายหมดแล้ว ก็ใช้ปากกัดนิ้วที่มือขวาแล้วถุยลงไปในกองไฟ คุณเอกกลัวจนลมตีขึ้นอก รู้สึกจุกจนแทบหายใจไม่ออก หันไปมองหลวงลุงกับพระอีกสามรูปที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ทุกคนกลับนั่งนิ่ง ไม่ได้มีท่าทีตื่นกลัวต่อสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าตอนนี้สิ่งนั้นกำลังคลานไปรอบๆกองไฟที่ลุกโชน พูดด้วยเสียงทุ้มๆต่ำๆว่า พวกเอ็งจะมาเอาที่ของข้าเหรอ สิ่งนั้นคลานไปมาสามรอบสี่รอบแล้วก็หายไป พร้อมกับลมพายุเริ่มสงบกลับเป็นปกติ คุณเอกหันไปมองรอบตัวด้วยความระแวง เมื่อพบว่าสิ่งนั้นไปแล้วจริงๆก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูก ป่ารอบๆตัวกลับเข้าสู่ภาวะปกติ แต่ก็ต้องสะดุ้งเฮือกจนเหยียดหลังตรงขึ้นเอง เพราะอยู่ๆก็เกิดเสียงดังโครมจากข้างหลัง คุณเอกรีบหันควับไปมอง ปรากฏว่ากิ่งไม้ใหญ่ๆของต้นสะเดาที่อยู่ด้านหลัง หักตกลงมา เฉียดกลดของหลวงลุงเพียงแค่นิดเดียว คุณเอกทนนั่งคนเดียวไม่ไหว ลนลานเข้าไปกอดหลวงลุงในกลด ด้วยตัวที่สั่นงั่นงก หูก็แว่วได้ยินเสียงเหมือนมีคนขย่มอยู่บนต้นไม้ ตามมาด้วยเสียงหวีดร้องที่ดังไปทั่วป่า เสียงมันเสียดแสงเข้าไปในหัวใจของคุณเอก จนต้องรีบเอามือปิดหู อึดใจต่อมา สิ่งนั้นก็ปรากฏตัวออกมาอีกครั้ง ที่คราวนี้มาครบทั้งตัว นั่งลงที่หน้ากองไฟ แล้วยกมือตัวเองขึ้นมาเคี้ยวเล่น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงและกลิ่นสาบสาง ลอยอบอวนไปทั่วบริเวณ คุณเอกกอดหลวงลุงจนแน่น รู้สึกผะอืดผะอม ท้องไส้บิดมวนจนหน้ามืด หลวงลุงท่านก็ลืมตาขึ้นมองอย่างสงบ แล้วเทศนาเรื่องของการยึดติด คุณเอกรู้สึกว่าเวลามันช่างผ่านไปอย่างเชื่องช้า ร่างนั้นค่อยๆจางลงเรื่อยๆจนกลืนหายเข้าไปในอากาศ เวลาล่วงเข้าตีห้า พระทั้งสามรูปก็สวดบทแผ่เมตตาขึ้นพร้อมกัน คุณเอกรู้สึกตัวชาๆเหมือนคนจะเป็นไข้ สอดส่องสายตาไปรอบๆตัวอยู่ตลอดเวลา เพราะยังไม่วางใจในสถานการณ์ เหลือบไปมองท่อนไม้ท่อนใหญ่ที่มันตกลงมาอยู่ข้างๆกลดของหลวงปู่ ก็ต้องรู้สึกแปลกใจ รอยหักมันควรจะเป็นลักษณะการปริแตกของไม้ แต่ที่เห็น มันเหมือนกับว่ามีคนเอาเลื่อยฟันปลามานั่งเลื่อยอยู่บนต้นไม้จนแยกออกจากกัน ทำให้คุณเอกรู้สึกระแวงต้นสะเดาที่อยู่ด้านหลัง กลัวว่า คนเลื่อยยังไม่ได้ไปไหน แต่กำลังรอจังหวะในตอนที่ทุกคนเผลอ จนเวลาหกโมงเช้า หลังจากที่ส่งน้ำเสร็จ มีชาวบ้านเดินมาเป็นกลุ่ม ในมือถือกระสอบกับพลั่วมาคนละอันสองอัน พอมาถึงก็ก้มลงกราบ แล้วบอกว่า มีพระธุดงค์มานั่งตรงนี้หลายรูปแล้ว แต่เช้ามาพวกผมก็ต้องมาช่วยกันเก็บศพทุกครั้งเลย แล้วทุกคนก็ก้มลงกราบหลวงพ่ออีกครั้ง แล้วพูดต่อว่า ไม่ได้มีเจตนาที่จะสาปแช่งหลวงพ่อนะครับ แต่ว่าพระธุดงค์ที่เดินมาทางที่นี่ จะไม่มีใครรอดเลยครับ แล้วชาวบ้านก็พากันเดินขึ้นไปอีกประมาณไม่ถึงสิบเมตร เป็นพื้นที่โล่งๆ มีต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีเถาวัลย์เลื้อยระโยงระยางอยู่กลางลาน ลักษณะดินเป็นสีดำยุ่ยๆ นี่คือสุสานของพระธุดงค์ที่ชาวบ้านช่วยกันฝัง มีทั้งพระชราและเณร เดี๋ยวนี้เลยจะชวนไปพักในหมู่บ้านมากกว่า แต่ก็มีพระที่ตั้งจิตแน่วแน่ต้องการปักกลดอยู่ที่นี่ ตอนเช้าพวกชาวบ้านก็ต้องมาช่วยกันฝัง เพราะไม่มีใครรอด เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา พวกเราต้องช่วยกันฝังกันทุกปีเลยครับ ชาวบ้านเล่าต่อว่า ที่บริเวณนี้เป็นสุสานเก่าของชาวกะเหรี่ยง มีวิญญาณคนที่ตายสิงสถิตอยู่มากมาย เป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์ คอยจัดการใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามา แล้วชาวบ้านก็ชี้เข้าไปในกองฟืนที่ไฟมอดไปแล้ว ปรากฏว่าพบเศษกระดูกนิ้วมือเป็นข้อเล็กๆ สีดำ อยู่บริเวณตรงนั้นหลายอัน ภาพเหตุการณ์เมื่อคืนก็แวบเข้ามาในหัวของคุณเอก จนรู้สึกเย็นวาบตั้งแต่หัวลงไปถึงเท้า ชาวบ้านบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกครั้งตอนที่ช่วยกันแบกร่างของพระ เพื่อที่จะเอาไปฝัง จะเห็นเศษกระดูกเล็กๆไหลออกจากปาก ป่าบริเวณนี้จะไม่มีใครกล้าใช้สัญจร ชาวบ้านที่เป็นคนหาของป่า ถ้าเกิดเวลาล่วงเข้าบ่ายสามโมง ก็ต้องรีบดิ่งออกจากป่าแถบนี้ทันที เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา เคยพบศพของคนหาของป่าจากหมู่บ้านอื่น ถูกไม้ไผ่แทงตายอยู่บนยอดไผ่ ลักษณะเหมือนกำลังนอนอยู่บนพื้น แต่ถูกต้นไผ่ทั้งกอ ผุดขึ้นจากพื้นตรงที่นอนอยู่ แทงทะลุร่าง จนศพขึ้นไปห้อยอยู่บนยอดกอไผ่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวสยองของเรานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และปุ่มกระดิ่งให้กับช่องรายการของเรา แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสยองลองฟังในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ